ก็ถ้าเป็นภาษาบาลีก็บอกถามว่าทำยังไงจะละอหังการมะมังการมานานุสัยและสัพพนิมิตภายนอกทั้งหมด ซึ่งต่างจากยุคนี้ใช่ไหมโอ้ยทำยังไงจะมั่งจะมีขึ้นนะทำยังไงของเราจะได้มีเยอะๆเนี่ยนะ ก็ก็แตกต่างกันใช่ไหมแต่ขอบรรลุเท่ากันเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว สมัยก่อนเขาถามว่าทำยังไงจะละความสำคัญว่าเป็นเราละความสำคัญว่าเป็นของเรา แล้วไม่มีมานะในในในแม้กระทั่งเจริญกุศลอยู่ก็ไม่มีมานะใน กุศลทั้งหลายและพ้นจากขันธ์สักทีหนึ่ง เรียกว่าตัดสัพพนิมิตภายนอกที่เป็นสังขารนิมิตขันธ์นิมิต ทำยังไงจะเลิกมีรูปนามเป็นอารมณ์สักทีหนึ่ง เลิกมีบัญญัติเลิกมีอารมณ์แบบนี้สักทีหนึ่งนะ ออกจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดได้ยังไง นี่เป็นคำถามสมัยก่อนนะ เป็นสมัยนี้ก็ตรงถามตรงกันข้ามหมดนะทำยังไงจะเอาจะได้อันนั้นเยอะๆอย่างเงี้ยนะเจริญวิปัสสนายังไงจะรวยมากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยคนละวัตถุประสงค์กัน ทีนี้ เมื่อ เราวินิจฉัยว่าคำถามเป็นลักษณะใดเมื่อ คำถามเป็นอย่างนั้นแล้วพระองค์ตอบว่ายังไง นั่นนะเรียกว่าวินิจฉัย คำตอบ เมื่อวินิจฉัยคำตอบปั๊บแล้วคำหน้ากับคำหลังเข้ากันได้ไหม คำถามกับคำตอบเนี่ยเข้ากันได้หรือเปล่าเรียกว่าวินิจฉัยคำหน้ากับ คำหลัง แล้วต่อไปอีก ก็เอาหลัก นะว่าคำถามคำตอบการสนทนากันที่สัมพันธ์กันข้างหน้าข้างหลังทั้งหมดอ่ะ ก็เพื่อแสดงอาสาทะอาทีนวะนิสรณะ นะผลอุบายอานัตตามเดิมนั่นแหละก็ไม่ได้พ้นพ้นหลักการเทศนาที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ครั้งก่อนหรอกนั่นนะ แล้วก็คำถามคำตอบเนี่ยการถามการตอบจะต้อง เป็นไปตามแนวเดียวกันนะ คือแสดงธรรมก็ต้องไม่ขัดกันนะถ้าสอนพระไตรปิฎกก็ต้องไม่ใช่ว่า ขัดกันเองนะพระไตรปิฎกขัดกันเองต้องไม่ขัดกันเองให้สอดคล้องสัมพันธ์กัน รับสมอ้างกันได้ ทีนี้ใน เนตติปกรณ์ท่านก็ยกคำถามของท่านพระชิตมานพอชิตมานวกะปัญหานิเทศหรืออชิตมานพปัญหาในปรายณวรรค นะที่ท่านพระชิตะมาถามพระพุทธเจ้า ท่านพระชิตะนี้ฟังคำถามจบ เมื่อถามคำถามพระพุทธเจ้าตอบ พอจบคำตอบท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ลูกศิษย์ของท่านที่มาด้วยหนึ่งพันก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่สั่งสมอุปนิสัยมาร่วมกันก็บรรลุเป็น พระอริยะเบื้องล่างมีพระโสดาบันพระสกทาคามีและ พระอนาคามี ทีนี้เราก็มาวินิจฉัยดูว่าคำถามที่ท่านพระชิตมานพเนี่ยถาม โดยวัตถุประสงค์ของการถามก็คือถามอริยสัจเนี่ยนะถามอริยสัจเช่นคำถามว่าแรกว่าโลกอันอะไรหุ้มห่อไว้ โลกเนี่ยนะ ไม่ปรากฏเพราะอะไร เพราะความตนีเพราะความ สงสัยใช่ไหมโลกอะไรฉาบทาเอาไว้ ตัณหาฉาบทาโลกแล้วก็สุดท้าย อะไรเป็นภัยใหญ่ของโลกบอกว่าทุกข์เป็นภัยใหญ่ของโลก นั่นนะ คำถามกับคำตอบอันนี้พระองค์ประกาศอาทีนวะเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเท่ากับประกาศอาทีนวะ เพราะว่าทุกข์เป็นภัยใหญ่ของโลก ทุกข์มาตั้งแต่ไหนบ้างล่ะ ถ้าโดยถ้าไล่โดยคติก่อนนะทุกข์ในอบายอบายสี่ก็ ทุกข์ทีนี้ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ละทุกข์ไหม ทุกข์ตั้งแต่การหยั่งลงสู่ครรภ์แห่งมารดา ก็บอกเอ๊ะไม่เห็นน่ากลัวเลยอ่ะถ้าเกิดในท้องแม่เห็นน่ากลัวตรงไหน น่ากลัวหรือไม่นะถ้าแม่เป็นเอดส์อย่างเงี้ย หรือถ้าแม่ป่วยอยู่เนี่ยนะอันนี้ก็ปัญหาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วบริหารครรภ์อีกล่ะ แล้วอยู่ในครรภ์มาแล้วออกมาคลอดออกมาแล้วจะมาเรียนหนังสือยังไงป่วยไข้แล้วเอาอะไรรักษาเนี่ยนะแล้วเรียนหนังสือไปยังไงแล้วก็มาสะพายกระเป๋าขึ้นรถเนี่ยนะตื่นนะก็บอกว่าตื่นแต่ดึกเลยใช่ไหมแบกกระเป๋าขึ้นมาคนที่อายุมากหน่อยนะก็เห็นเด็กๆเมื่อไหร่ก็คิดนะ กลับมาสะพายกระเป๋าแบบนี้อีกรอบหนึ่งแล้วนะ เอาไหมยัง ก็มาสะพายกระเป๋าเข้าโรงเรียนเริ่มตั้งอนุบาลแบบนี้อีกแล้ว ก็อย่ากลัวเลยถ้าถ้าไม่ละตัณหานะยังไงก็ได้ แต่นี้จะไปเข้าโรงเรียนศาสนาไหนอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าหนึ่งนะโรงเรียนพุทธไม่ค่อยมีชื่อเลย พ่อแม่เรานะถ้ามีฐานะหน่อยเขาไม่ส่งโรงเรียนพุทธง่ายๆหรอก เนี่ยนะ เราเขาไม่สอนโรงเรียนพุทธใช่ไหมสอนโรงเรียนอื่นนะนะทีนี้ของเราเนี่ยว่านอนสอนง่ายใช่ไหม เฉพาะในเรื่องของนั้นนะโอ้โหเขาให้ทำอะไรทำหมดอะ ได้เกิดมาได้ชาติทุกข์นะแล้วก็รับทิฏฐิอันอื่นต่อไปอีกนะ เพราะการเกิดหรือการมีขันธ์ห้าทุกข์เพราะการบริหารขันธ์ห้าก็ภาระหนักหนาสาหัสอยู่แล้ว และขณะเดียวกันก็ต้องทำกรรมกับ สร้างกรรมใหม่ ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งชาติวัฏฏะก็เป็นไปอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดมันกล่าวว่าทุกข์เป็นภัยใหญ่ของโลกอันนี้เป็นการประกาศอาทีนวะเนี่ยนะว่าเออทุกข์เนี่ยมันเป็นภัยใหญ่ของทุกคนอย่างเราทั้งหลายมาศึกษาธรรมะเราก็บอกตรงๆก็เรากลัว ทุกข์ น้อยที่สุดใครถามว่าใครกลัวทุกข์อะไรบ้างตอนนี้ ถ้าอายุมากหน่อยก็บอกว่ากลัวทุกข์ใน การเกิดเนี่ยนะก็จะต้องเกิดในอบายเนี่ยนะถ้าหากว่าอายุน้อยๆหน่อยก็กลัวทุกข์เพราะการแก่การป่วยการไข้เนี่ยนะถ้าอายุน้อยกว่านั้นอีกกลัวทุกข์เพราะการทำมาหากินเนี่ยนะเป็นต้นก็ทุกข์แต่ละคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่สรุปว่าทุกคนเนี่ยมีทุกข์เป็นเป็นปัญหาที่ที่ใหญ่กันหมดเนี่ยนะต้องแบกภาระคือกองทุกข์กันเหมือนกันทุกคน คนถามเนี่ยนะถ้าโดยพูดเห็นเห็นเลยนะอดีตชาติท่านอชิตมานพเกิดในสมัย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามกัสสปะตอนปลายๆนะแต่ว่าเป็นพระราชาอยู่กลุ่มปัจจันตชนบทเนี่ยนะคือคือ เขามีหัวหน้าใหญ่ชื่อว่าพราหมณ์ภาวรีเรียกว่าพระเจ้ากัตถวาหะกัตถวาหนะเนี่ยนะ คือพระเจ้าพระราชาที่มีไม้เป็นยานพาหนะเนี่ย เป็นช่างไม้เก่านะตอนหลังก็อภิเษกตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์ ตอนหลังเขามีเพื่อนที่อยู่ในเขต มัชฌิมชนบทคือพระพุทธเจ้าอยู่ในมัชฌิมชนบทนี้เพื่อนก็ส่งข่าวสารไป รูปแบบคล้ายๆพระเจ้าปุกุสาติคล้ายๆกัน ทีนี้พระราชารูปนี้ก็สงสัยว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าจริงหรือเปล่าก็เลยให้อมาตย์สิบหกท่านพร้อมทั้งทหารอ่ะนะทหารคนละพันคนละพันคนละพันเนี่ยติดตามมา ทีนี้พวกอมาตย์ก็ลามาบอกถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีในโลกจริงขอบวช ท่านเหล่านั้นก็ติดตามมาก็เป็นสมัยที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานท่านก็เสียใจกันมาก แต่ก็บวชในที่สุดก็บวช บวชนี้บำเพ็ญสมณธรรมจนสิ้นชีวิตเนี่ยนะท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ตลอดพุทธันดรหนึ่ง ทีนี้ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติเกิดขึ้นในโลกเนี่ยนะเขาก็อยู่ในเมืองสาวัตถีมาก่อนเพราะว่า พราหมณ์ภาวรีเนี่ยเป็นอาจารย์ของพระเจ้ามหามหาโกศล คือพระเจ้ามหาโกศลเนี่ยเป็น พระปิตุคือเป็นพ่อของพระเจ้าประเสนทิโกศล ทีนี้พอพระเจ้าประเสนทิโกศลขึ้นครองราชย์ภาวรีพราหมณ์ก็ลาบวชเนี่ยนะ พอพราหมณ์ภาวรีพราหมณ์ลาบวชลูกศิษย์ผู้ใหญ่สิบหกคนก็ออกบวชด้วยพร้อมทั้งบริวารอีก คือแต่ละคนนี้เขาจะมีลูกศิษย์ คนละพันคนละพันคนละพันแล้วในสำนักนั้นก็มีศิษย์โง่อยู่ห้าร้อยเนี่ยนะ ศิษย์โง่อยู่ห้าร้อยเพราะอาจารย์ใหญ่สอนศิษย์โง่ภาวรีพราหมณ์เขาสอนลูกศิษย์ที่ว่านอนไอ้ว่าไม่ค่อยนอนอ่ะนะสอนก็ยากเนี่ยอยู่ห้าร้อยแต่ว่าไอ้พวกไหนสอนดีๆก็ ลูกศิษย์ก็เอาไปสอนกันหมดแล้ว ทีนี้ตอนหลังเนี่ยเขามีปัญหาชีวิตขึ้นคือภาวรีพราหมณ์เนี่ยมีคนมานับถือมากก็จะมีเครื่องบรรณาการเยอะเขาจะถวายเขาจะทำบุญเนี่ย ทุกปีที่เรียกว่าทำบุญใหญ่ทุกปี มีอยู่ครั้งหนึ่งพอทำบุญเสร็จเรียกว่าบูชายันไปเสร็จ ไอ้พราหมณ์เจ้าเล่ห์อยู่คนหนึ่งเขาก็เดินกระโผลกกระเพลกกระโผลกกระเพลกเข้ามา ก็บอกว่า เออท่านมาก็ดีแล้วบอกว่ามานะนะเชิญนั่งเชิญดื่มน้ำก็ต้อนรับปราศัยเป็นอย่างดีพราหมณ์คนนี้ก็บอกอ่าต้อนรับเชื้อเชิญกันเสร็จก็บอกขอตังค์ห้าร้อย ห้าร้อยสมัยนั้นก็เท่าขอห้าแสนสมัยนี้แหละ ขอห้าร้อยก็บอกโอ้ไม่มีแล้วข้าพเจ้าให้ทานไปหมด ไอ้พราหมณ์นี่มันเล่ห์เหลี่ยมบอกถ้าท่านไม่มีไม่ให้นะอีกเจ็ดวันหัวท่านจะแตก นะสาบแช่งเขาก็ทำวิธีหลอกลวงอ่ะนะขีดโน่นขีดนี่รูปแผ่นดินรูปอะไรว่าไปเรื่อยทำให้พระวรีพราหมณ์ก็เชื่อโอ้ตัวเองเนี่ยจะตายแล้วภายในเจ็ดวัน คนนี้ถ้ามีใครมากำหนดอายุให้เจ็ดวันเนี่ยนะมีความสุขไหม เหมือนกับว่าถูกแช่งชักหักกระดูกต่อหน้าต่อตาให้ตายไปในเจ็ดวันเนี่ยสำนวนโบราณบอกเผาพริกเผาเกลือต่อหน้าต่อตานะ ตายภายในเจ็ดวันเนี่ยยิ้มไม่ออกก็ทุกข์มากนั่งเครียดอย่างเดียวโศกะมากเศร้าโศกว่ากลัวจะตายอีกเจ็ดวันจะตายแล้ว ของเราถ้าอีกเจ็ดวันพอรู้อย่างนี้นะจะยิ้มไหม ยิ้มไม่ค่อยออกกันนะ ก็บุญน้อยก็อย่างนี้นะ มันไม่ค่อยบันเทิงในโลกนี้เท่าไหร่นะโลกหน้าก็จะไปอีกแล้วก็ไม่ค่อยบันเทิงก็บุญน้อยแต่ถ้าพวกบุญมากก็ไม่มีปัญหานี่พราหมณ์ภาวรีพราหมณ์ก็เดือดร้อนพอเดือดร้อนก็เทวดาที่อยู่ใกล้ๆนั่นแหละเขาสงสาร ก็บอกความจริงว่าไอ้พราหมณ์นี่มาขอตังค์เนี่ยเจ้าเล่ห์นะ เชื่อถือไม่ได้หรอกพราหมณ์นั้นเขาไม่รู้จักศีรษะและธรรมะที่ทำให้ศีรษะตก ภาวรีพราหมณ์ก็ได้ช่องเอาแล้วใครรู้ บอกพระพุทธเจ้ารู้ นะบอกโอ้คำว่าพระพุทธเจ้ายังหาได้ยากในโลกว่างั้นแล้วพระพุทธเจ้าตอนนี้พระองค์อยู่ที่ไหนก็ถามกัน บอกว่าตอนนี้พระองค์อยู่ที่เมืองสาวัตถี เพราะฉะนั้นให้ท่านเข้าไปถามปัญหากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถอะ ภาวรีพราหมณ์ก็ตอนนั้นอายุร้อยยี่สิบแล้ว ก็เลยเรียกลูกศิษย์มา ลูกศิษย์ทั้งสิบหกคนมาก็ท่านไปสืบดูซิว่าพระพุทธเจ้าเกิดมาจริงหรือเปล่า ลูกศิษย์ก็ถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นพระพุทธเจ้าจริงหรือไม่จริงอ้าวก็เรียนวิชามหาปุริสลักษณะมาแล้วก็ดูตามมหาปุริสลักษณะเอา แล้วก็ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าจริงถามปัญหาด้วยใจพระองค์ตอบด้วยวาจา อันนี้เป็นเครื่องวัดหนึ่งหนึ่งนะ ไปถึงก็ให้ไปถามด้วยใจแล้วก็ตอบด้วยวาจา ฉะนั้นพระพราหมณ์ทั้งหมดเหล่านี้ก็ติดตามมาที่เมืองสาวัตถีผ่านมา เกือบสิบเมืองเนี่ยนะเดินทางพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนนั้นอยู่ที่เมืองสาวัตถีรู้แล้วว่าพราหมณ์สิบหกคนกับลูกศิษย์อีก หนึ่งพัน คนพวกเทวดาและมนุษย์ติดตามมาเยอะ พระองค์รู้ว่าอินทรีย์พวกนั้นไม่แก่กล้า อินทรีย์ไม่แก่กล้าพระองค์เสด็จมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาที่แคว้นมคธนะนะจากสาวัตถีมามคธเนี่ย ไกลนะ ประมาณกี่กิโลดิ แต่ว่าหลายร้อยกิโล เนี่ยนะสี่สิบประโยชน์เนี่ยนะ ก็หลายร้อยกิโล พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะให้พวกนั้นเสด็จตาให้ติดตามมาเรื่อยๆเพราะอินทรีย์ไม่แก่กล้า ครับว่าถ้าอยู่ต่อปัญหาก็ไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่ให้เขาติดตามไปเรื่อยๆวิธีบ่มอินทรีย์นะ ดึงเวลาเท่านั้นเอง พระองค์ก็เสด็จไป ไปที่ปาสานเจดีอชิตมานพก็ติดตามกันเหมือนคนกระหายน้ำตามหาน้ำอ่ะนะจากเจอพระพุทธเจ้าเต็มที่ก็ติดตามเทวดาและมนุษย์มาประชุมกันในรัศมี เป็นร้อยกิโล เทวดาและมนุษย์เพราะในสมาคมเนี่ยบรรลุ หลายสิบโกฏเนี่ยนะหลายสิบโกฏมากที่ที่บรรลุอริยสัจนะแต่ก็ไม่มีเราอีกนะ น่าจะมีบ้างนะเยอะแยะขนาดนั้นนะ ก็เพราะเขาก็ติดตามไปนะฮะชิตามานพเนี่ยเป็นเป็นหัวหน้าศิษย์เขาก็ถามปัญหาก่อน อย่าลืมว่าท่านเหล่านี้เป็นคนที่ออกบวชมาหลายปี โดดเขาเป็นนักบวชและในกลุ่มลูกศิษย์เหล่านี้เนี่ยนะหลายคนได้ฌานหลายคนนี่ได้ฌานได้อรูปฌานก็มีเนี่ยนะได้ฌานสี่ก็มีได้อรูปฌานก็มีแต่ว่าท่านอชิตะนี่ท่านไม่ได้กล่าวว่าท่านได้ฌานหรือเปล่า นะแต่ว่ารุ่นน้องๆของท่านเนี่ยได้ฌานกัน นั่นก็ถามปัญหาอันนี้งั้นปัญหาที่ถามก็ถามเรื่องชีวิต นะคำว่าโลกหมายถึงชีวิต หมายถึงสัตว์ทั้งหลายนั่นเอง ชีวิตเนี่ยอะไรห่อไหม ทำไมมันทุกข์ขนาดนี้นะอะไรเป็นภัยใหญ่ของโลกมันไม่ปรากฏเพราะอะไรก็เป็นคำถามวนรอบเรื่องชีวิต นั้นพระองค์ก็ประกาศสัจจะคือทุกขสัจของชีวิตว่าทุกข์เนี่ยเป็นภัยใหญ่ของโลก ใช้คำว่าทุกข์เขาเข้าใจทันที คำว่าทุกข์หมายถึงอะไรทุบวกขัง ทุแปลว่าเลวมาก ทุปุตโตลูกเลวเนี่ยนะ ขังแปลว่าอากาศว่างเปล่า ซ้อนกอไก่เข้ามาเรียกว่าทุกขังทุกขังก็แปลว่า เลวมาก แล้วก็ว่างเปล่า ทั้งเลวด้วยทั้งไม่มีทั้งว่างเปล่าคำว่าว่างก็คือไม่มีความเที่ยงความสุขความยั่งยืนความงามอัตตาที่แท้จริงอยู่ในนั้นเรียกว่าทุกข์ แต่คำว่าทุกข์ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าชาติภัยเพราะคำว่าทุกข์แบ่งออกเป็นทุกขทุกข์สังขารทุกข์วิปริณามทุกข์ถือว่าทุกข์เนี่ยเป็นภัยใหญ่ของ ของโลกเลยแหละ งั้นถ้าประกาศคำว่าทุกข์ก็เท่ากับประกาศอะไรละ ปีละนัตโถโอ้โห ความเบียดเบียนนะ ทุกขสัตว์ทั้งหลายที่เรียกว่าเห็นยากเห็นยากทุกขสัตว์เห็นยากเพราะอะไรหนึ่งเราเห็นว่าเบียดเบียนไหม เห็นอาจารย์สันตินั่งเนี่ยนึกว่าเบียดเบียนไหมปีละนัตโถ เห็นไหมนะเห็นผู้การนั่งแล้วสันตาปนัตโถนี่ของร้อนนะเราร้อนมากเลยนะเห็นอย่างนี้ไหมถ้าไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นไม่เข้าใจทุกขสัตว์หรอก นะแล้วมองไหมทุกคนเนี่ยวิปริณามัตโถเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้ว แล้วก็สังขตัตโถถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยนะทำถ้าไม่เห็นอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าทุกขาริยสัจเห็นยาก ที่เห็นจริงๆแล้วมันตัวทุกข์ไม่ได้หยาบไม่ได้ลึกซึ้งอะไรหรอกหยาบจะตายไป แต่มันเห็นยากอ่ะเพราะเข้าถึงความจริงของทุกข์เนี่ยยาก คือเข้าเข้าถึงความจริงที่ว่าหนึ่ง สันตาปนัตโถร้อนนะ ตัวเร่าร้อนปีละนัตโถตัวเบียดเบียนวิปริณามโถตัวที่แปรปรวนสังขตโถถูกสมุทัยเนี่ยปรุงแต่งสร้างขึ้นดำรงอยู่ด้วยปัจจัยเช่นดำรงอยู่ด้วยอาหารสี่กับพลิงกราหารผัสสะอาหารมโนสัญเจตนาหารและวิญญาณอาหารคือมองไม่รอบไม่เห็นเป็นแบบนั้นนี่แหละเรียกว่าทุกขาริยสัจเห็นยาก แต่ทีนี้ท่านก็ถามเป็นคำถามที่สองว่ากระแสเหล่าใดอันเนี้ยคำว่ากระแสเป็นชื่อของ ตัณหาเนี่ยนะกระแสเหล่าใดเนี่ยอะไรเป็นเครื่องกั้นกระแสกระแสเหล่านั้นอ่ะตัดมันได้ยังไง เพราะฉะนั้นก็กระแสคือสมุทัยเนี่ยนะท่านรู้เลยว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากตัณหาเป็นตัวฉาบทาใช่ไหมจากพระพุทธเจ้าตอบว่าตัณหาเครื่องฉาบทาก็มองออกเลยอ๋อไอ้เจ้าตัณหาเนี่ย เข้าใจโอ้ไอ้ตัวกระแสตัณหานี่มันเคลือบเอาไว้ นะมันฉาบทาก็คือเคลือบอ่ะ ทีนี้เมื่อมันเคลือบอ่ะถามว่าละมาได้ยังไง นะคำถามก็ละถามวิธีละปริยุทธานกับถามละ อนุสัยว่าละได้ยังไง แล้วก็ตัดได้เด็ดขาดได้อย่างไร พระองค์ก็ตอบว่า กระแสตัณหา กระแสตัณหาก็เท่ากับประกาศสมุทัยสัจใช่ไหมว่าทุกทั้งมวลเนี่ยตัณหานั่นแหละเป็นแดนเกิด นั้นก็เท่ากับบอกว่าตัณหาเนี่ยนะเป็นอายุหนะเป็นตัวประมวลมาเป็นตัวนำมาซึ่งภพเป็นตัวนำเกิดนะ ตัณหานี่แหละเป็นนิทานะเป็นเหตุเนี่ยนะอายุหนะเป็น เป็นตัวประมวลมา นิทานะเป็นเหตุและอะไร ตัวสังโยชน์สังโยคะนะ ตัวประกอบเอาไว้ถ้าเป็น รถเนี่ยทำไมมันวิ่งได้เอา ทำไมมันวิ่งได้ มันต้องอะไรไม่รู้กี่สิบชิ้นนะมาประกอบประกอบกันอะไรขันเอาไว้ น็อตใช่ไหมเพราะน็อตเนี่ยเพราะมีน็อตมีเกลียวขันขันขันเอาไว้เลยติดกันไว้ ตัณหาเนี่ยนะมันเหมือนกับตัวน็อตตัวเกลียวนั่นแหละมันขันให้ติดแน่นน่ะ นั่นนะแต่ถ้า ถ้าตัณหามันเลิก มันเลิกหล่อเลี้ยงนะถ้าตัณหามันเลิกสร้างนะ ทุกคนเนี่ยพร้อมที่กระดูกแตกกระจัดกระจายได้หมดเลยนะนั้นตัณหาเนี่ยมันควบคุมเอาไว้มันสร้างให้มีภพใหม่ได้อะนั้นตัณหานี่เก่งมาก นั้นตัณหาเนี่ยเป็นตัวที่สังโยชน์และก็เป็นตัว ปริโภทออกไม่ได้ง่ายๆหรอกอย่าคิดว่าออกง่ายๆนะ ห่วงใยไปหมดเลยนะคำนวณว่ามีเขาเล่าว่าบางคนเนี่ยโอ้เบื่อลูกเบื่อหลานเออเบื่อลูกเต็มทีแล้วปรารถนานิพพานห่วงอยู่หลานอยู่คนเดียวว่างั้น ขันเอาไว้จนได้นั่นแหละนะไม่เรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่งเอาจนได้นั่นแหละ นั่นนะบางคนห่วงลูกห่วงหลานก็ยังชั่วหน่อยนะ โยมคนหนึ่งเนี่ยขโยมอยู่เชียงใหม่คนหนึ่งห่วงหมา โอ้โหเป็นเอามาก หมาแกก็ไม่ได้น่ารักน่าพิศวาสอะไรเนี่ยนะอายุสิบสามปีแล้วหมาเขานะกระโผลกกระเพลกเต็มทีแล้วก็บอกพ่ออย่างนั้นแหละเขาจึงห่วงมากว่าไปนั่นเองนะเอาจนห่วงจนได้นะ นะอย่าใครอย่าไปคิดว่าแหมติดต้องติดของสวยของงามอย่างเดียวนะไม่ไม่ได้เสมอไปหรอก เพราะอัสสาทะหรืออารมนาธิปติของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคนจะติดของหอมเสมอไปใช่ไหม ไม่ใช่อย่างอาหารหอมๆไม่ใช่คนจะชอบเสมอไปพอมามีเพื่อนคนหนึ่ง บอกว่าชวนไปอยู่วัดแห่งหนึ่งนะวัดนี่มันเป็นอาหารภาคกลางมีเขาบอกว่าเฮ้ยอยู่เหอะบอกผมอยู่ไม่ได้ทำไมอ่ะบอกมันไม่มีปลาร้ากินว่าไง นั่นนะแล้วก็ไอ้ที่อยู่วัดนั้นไม่ได้ไม่ได้เรียนพระไตรปิฎกเพราะไม่มีปลาร้าอยู่อย่างเดียว เออคิดดูนะอย่าไปคิดว่าคนเนี่ยจะติดของหอมเสมอไปนะ นั้นตัณหาเนี่ยมันเป็นตัว ตัว ประกอบเอาไว้เป็นตัวปริโภทเป็นตัวผูกพันเป็นตัวร้อยตัวรัดตัวมัดให้ให้จมอยู่นี่แหละ ถามว่าอะไรเป็นเครื่องละมันล่ะ เนี่ยนะเอาอะไรมาละ บอกว่าสติคำว่าสติตรงนั้นเนี่ยนะเป็นเครื่องสังวรใช่ไหมเป็นเครื่องปิดกั้นสติตัวนั้นหมายถึงสติที่สัมปยุตด้วยวิปัสสนาสติที่สัมปยุตด้วยกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตานุปัสสนาธัมมานุปัสสนา สติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้นกระแสเหล่านั้น ละหรือตัดขาดได้ด้วย ปัญญา ปัญญาหมายถึงมรรคปัญญาจึงจะตัดกระแสแห่งตัณหาได้อย่าง เด็ดขาด นั้นในคาถาที่สองเป็นการประกาศ กระแสตัณหาฉาบกระแสตัณหาไหลไปในอารมณ์ทั้งปวงเนี่ยนะไหลไปในทวารทั้งปวงอันนั้นเป็นการประกาศ สมุทัยสัจ แล้วก็บอกสติกับ สติกับปัญญานี่แหละเป็นเครื่องปิดกั้นกระแสทั้งหลายเหล่านี้ได้อันนี้ประกาศ มรรคสัจ เพราะว่า ตัวธรรมะเนี่ยนะถ้ากล่าวสมุทัยที่ใดสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสมุทัยคืออะไร คือมรรคเนี่ยนะสมุทัยหรือกิเลสทั้งหลายเป็นสิ่งที่จะต้อง ต้องละ กุศลธรรมทั้งหลายโดยเฉพาะมรรคเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติเพื่อ ละสมุทัยเพราะฉะนั้นจะต้องเอามาคู่กันเสมอตีขนานกันเนี่ยนะ พูดสรุปว่าคนที่เห็นภายในทุกขสัจต้องน้อมไปในนิโรธสัจ คนที่เห็นภายในสมุทัยสัจต้องน้อมไปเจริญมรรคสัจจึงจะจึงจะคู่ควรกัน นั้นตัวที่จะปลดตัวที่จะปล่อยออกจากสมุทัยได้ก็คือ มรรคมรรคเนี่ยเป็นตัวปลดปล่อยได้ นั้นพระองค์ก็แสดงมรรคสัจมรรคสัจนั้นลักษณะของเขานิยานิกธรรมนิยากัตโถเป็นตัวที่นำออก ถ้าไม่มีมรรคนะออกไม่ได้หรอกเนี่ยนะเป็นยานพาหนะเหมือนเรือเอาไว้ข้ามฝั่งรถเอาไว้เดินทางฉันใดอริยมรรคเนี่ยเอาไว้ข้ามเอาไว้ออกจากวัฏฏะฉันนั้นนั้นอริยมรรคท่านเรียกว่านิยากัตโถเป็นตัวที่ออกจากวัฏฏะทั้งหลาย มรรคนั้น เป็นเหตัตโถเป็นเหตุแห่งความพ้นทุกข์เนี่ยนะเป็นทัศนโถมรรคเนี่ยเป็นตัวที่เห็นพระนิพพานและมรรคนั้นเป็นอธิปไตยโถ เป็นคนมั่งมีเป็นคนยิ่งใหญ่จริงๆอริยมรรคนี่ยิ่งใหญ่มากถามว่ายิ่งใหญ่ยังไง เพราะอริยมรรคประชุมโพธิปัจจยธรรม สามสิบเจ็ดประการ ถ้าใครถามว่าเมื่อไหร่นะฉันจะบรรลุสักทีหนึ่ง บอกว่าประชุมโพธิปัจจยธรรมได้เมื่อไหร่ล่ะ นั่นแหละคือคำตอบนะ ฉะนั้นการอริยมรรคคือขณะที่ประชุมโพธิปัจจยธรรม ธรรมะในพระไตรปิฎกก็ประกาศอริยสัจสี่ โดยลักษณะมีลักษณะเดียว นะอย่างที่ว่ามีวิมุตติรสเนี่ยนะการประกาศอริยสัจก็ไม่ได้ให้จบอยู่เฉพาะแค่อริยสัจ พระพุทธเจ้าแสดงอริยสัจจริงแต่ให้จบด้วยปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้ ประกาศไปสามสัจจะแล้วใช่ไหม คือทุกข์สมุทัยมรรค นี่มาสัจจะอีกสัจจะหนึ่งท่านก็รู้เลยว่าเอ๊ะ ปัญญาสตินามรูปเนี่ยจะดับโดยไม่มีส่วนเหลือณที่ใด คือหมายความว่าชีวิตเนี่ยมันเมื่อไหร่มันจะสิ้นสุดสักทีคำถามง่ายๆแบบเนี้ยนะ เออเนี่ยที่ไหนนะจึงจะจบทุกขสัจปัญหาทุกขสัจเนี่ยหมดสักทีหนึ่ง ภาระในเรื่องการบริหารขันธ์เนี่ยในวัฏฏะเนี่ยหมดสักทีหนึ่งคำถามลักษณะนี้นะ ถามว่าเราอยากจะบริหารรักษาสติกับสัมปชัญญะตลอดไปได้ไหมทำได้ไหม โอ้โหเป็นเรื่องที่เป็นภาระอย่างมาก เมื่อไหร่จะหมดไปพร้อมกันนะนะหมดสติหมดสัมปชัญญะคำว่าหมดในที่นี้แปลว่าดับโดยไม่มีส่วนเหลือพร้อมกับดับทุกขสัจเพราะฉะนั้นไม่ต้องการสังคตธรรมแม้แต่นิดเดียวทำยังไงจะดับสังคตธรรมได้ทุกชนิดคำถามอันนี้เรียกว่าถามถึงอนุปาทาปรินิพพาน เมื่อไหร่ว่าดับได้หมดสิ้นหรือถามถึงนิโรธสัจจะก็ได้ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะว่า ผู้ที่เห็นโทษในทุกขสัจจะน้อมไปใน นิโรธสัจจะถ้าหากว่าเห็นภายในสมุทัยสัจจะต้องน้อมไปใน มรรคสัจเพราะฉะนั้นอริยสัจเนี่ยจำเป็นต้องมีสี่ นะจะบรรลุสัจจะใดอย่างใดอย่างเดียวแค่นั้นไม่พอ อย่างของเราก็รู้ว่าเออนี่ขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทำไมไม่บรรลุสักทีอย่างเงี้ย นั่นแค่นี้ถามตอบได้เลยว่าไม่คู่ควรต่อการบรรลุเพราะอะไรเพราะว่า เราเห็นโทษของสมุทัยขนาดไหนคุณธรรมอะไรที่จะเอามาตัดสมุทัยแล้วจิตของเราน้อมไปในอสังขตธาตุ ขนาดไหน ทีนี้ถ้าแสดงตามจูลนิเทศ นะไอ้คำว่าปัญญาสตินามรูปเนี่ยดับโดยไม่มีส่วนเหลือเพราะการดับไปแห่งวิญญาณเนี่ยนะวิญญาณตัวไหนดับ พูดแต่ง่ายๆว่า โลภะทิฏฐิคตะสัมปยุตสี่ วิจิกิจฉาสัมปยุตหนึ่งดับด้วยอะไร ดับด้วยโสดาปฏิมรรคถ้า โสดาปฏิมรรคเกิดขึ้น จะดับอภิสังขารกะวิญญาณเหล่านั้น ถ้าดับอภิอภิสังขารกะวิญญาณเหล่านั้นจะละสังโยชน์ทันที ละสังโยชน์คือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรามาสบาปอกุศลทั้งหลายที่เกิดร่วมกันกับสกายทิฏฐิเป็นต้นเนี่ยนะแล้วก็ถอนอุปติภพปฏิสนธิในภพที่แปด ปิดอบายได้หมดเกลี้ยงเนี่ยนะถ้าดับวิญญาณเหล่านั้นได้นะคือถ้าดับโลภะมูลจิตสี่ดับวิจิกิจฉาสัมปยุตหนึ่งเท่ากับดับภพที่แปดดับปฏิสนธิในอบายหมดเลย นี้ต่อไปนะว่าถ้าดับราคะโทสะอย่างหยาบได้ ด้วยสกทาคามิมรรคนะภพที่สองเป็นต้นจะถูกดับหมดจะเหลือมาปฏิสนธิเป็นมนุษย์อีกภพเดียว จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แต่ต้องด้วย สกทาคามิมรรคนะ ทีนี้ถ้าจะดับไม่กลับมาสู่กามมาภพทั้งปวงไม่กลับมาสู่กามมาภพเลยเนี่ยอาศัยอะไร ก็อนาคามิมรรคจะไม่กลับมาสู่โลกนี้โดยการ ปฏิสนธินี่นะไม่ใช่ว่าพรหมท่านไม่มาท่านมาแต่ท่านไม่ได้มาปฏิสนธิก็ไปไม่ใช่งี่เง่าเหมือนพระโกกาลิกะนะ โกกาลิกะเขาด่าอุปชาท่านก็ด่าอุปชาเขานะอุปชาเขาชื่อว่าตุทิพรหมเป็นพรหมเป็นพรหมชั้นอนาคามีทีนี้พรหมอนาคามีเนี่ยมาเตือนลูกศิษย์ว่าโอ้ท่านเนี่ยอย่าไปโกรธกับพระสารีบุตรนะไม่ดี นะให้มีเมตตาต่อพระสารีบุตรพระสารีบุตรมีหิริโอตปะมีศีลมีกัลยาณธรรม พระโกกาลิกะตอนนั้นเนี่ยเน่าจะเน่าเต็มตัวหมดแล้วนะก็ถามว่าใครก็บอกฉันเนี่ยตุที่พรหมเป็นอุปัชฌาย์ของเธอก็บอกท่านเนี่ย ขัดคำพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าพระอนาคามีไม่กลับมาสู่โลกนี้อีกเหมือนกันด่าพรหมซะส่งบอกท่านไม่เห็นความผิดของท่าน นะว่าพระอนาคามีไม่กลับมาสู่โลกนี้อีก ยังมาอีกจนได้เหมือนกัน ไอตัวเองจะตกนรกอยู่แล้วยังกลับไปด่าพรหมอีกนะคิดดู ผมก็ตรัสว่าวาจาเยี่ยงจอบ วาจาเยี่ยงจอบไว้ขุดใคร ขุดคนพาลนั่นแหละนั่นนะ มันใครที่ชมคนที่ควรด่า ด่าคนที่ควรชมโทษเท่ากัน เออชมคนเลวกับด่าคนดีมีค่าเท่ากัน ก็อะไรชมคนดีด่าคนเลวก็มีค่าเท่ากันเพราะใครที่ตำหนิพาลแปลว่าชมบัณฑิตใครที่ตำหนิบัณฑิตแสดงว่าชมพาล เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าพระอนาคามีเนี่ยนะ ด้วยถ้าบรรลุอนาคามีมรรค ก็ดับ โทสะหรือปฏิฆะสังปฏิฆะสังโยชน์เนี่ยหมดเกลี้ยงกามราคะสังโยชน์หมด ด้วยอนาคามีมรรคมันอนาคามีเนี่ยไม่ต้องกลับมาปฏิสนธิใน โลกนี้อีกต่อไป ทีนี้แต่ถ้าจะดับภพทั้งปวงได้ ดับภพทั้งปวงไม่ปฏิสนธิดับอกุศลจิตดับอกุศลจิตได้ทุกดวงถ้าดับอกุศลจิตได้ทุกดวง แปลว่าไม่ปฏิสนธินะ ภพใดๆเพราะฉะนั้นถ้าดับวิญญาณได้ โดยเฉพาะถ้าดับอภิสังขารกะวิญญาณ ถ้าดับกรรมเนี่ยกรรมวิญญาณได้ก็แปลว่าถ้าภพดับชาติดับ ถ้าชาติดับแปลว่าชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสวัฏทุกข์ก็จะดับได้โดยอาการอย่างนี้เนี่ยนะทีนี้ข้อปฏิบัติอันนี้ซึ่งพระมหากัจจายนะท่านแสดงเป็น อิทธิบาทภาวนาเนี่ยนะเจริญฉันทะ อิทธิบาทเนี่ยนะเรียกว่าฉันทิทธิบาทฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธะน้อมไปเพื่อการสละถ้าปฏิบัติตามนั้นได้จะพ้นจะหลุดพ้น อันนี้เป็นการประกาศ นิโรธสัจจะมันจบสัจจะสี่ของเราเนี่ยสัจจะสี่นี่พูดไปกี่ครั้งแล้ว จำไม่ผิดเฉพาะตรงนี้นะวันอาทิตย์อย่างเดียวกันเนี่ยสามครั้งแล้วนะ เหมือนเดิมนะเงียบ ทีนี้ก็บอกว่าตอนนั้นท่านพระชิตะก็ยังไม่บรรลุเมื่อพระพุทธเจ้าประกาศสัจจะสี่อย่างนี้ก็ไม่ บรรลุ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยถามถึงข้อปฏิบัติของพระเสขะและพระอเสขะว่า พระเสขะบุคคลเนี่ยนะคือ บุคคลที่มีธรรมะอันพิจารณาแล้วเนี่ยนะสังขาตธรรมเนี่ยหมายถึงพระอรหันต์ นั้นพระอรหันต์เนี่ยเป็นผู้ที่มีธรรมะอันนับได้แล้ว แล้วก็ พระเสขบุคคลคือบุคคลที่ยังต้องศึกษาอธิศีลสิกขาเป็นต้นเนี่ยมีอยู่ในศาสนานี้เพราะฉะนั้น ท่านก็เลยถามว่าขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกข้อปฏิบัติของบุคคลเหล่านั้นด้วยคือขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกข้อปฏิบัติของพระ เสขะและพระอเสขะโดยการละกิเลสมีวิปัสสนานำหน้าว่าวิปัสสนานำหน้าปฏิบัติวิปัสสนานำหน้าแล้วละกิเลสได้